สวัสดีครับผมแม่พี่น้องที่ผู้จุกคนครับ มาร่อนแกบดำที่ผมนะครับวันนี้ก็เป็นเครื่องร่อนแกบดำ แกบดำที่เอาไว้ใส่ เพาะกล้าเข้านะครับผมก็หับจ้างเพาะกล้าเข้าแล้วก็ไปปลูกให้ลูกก้านะครับวันนี้มีเจ้าพิเศษนะครับสี่ไร่ครับแต่ไม่ได้ร่อนแกลบดำไว้นะครับ นะครับนี่เครื่องร่อนแกลบดำครับก่อนอื่นเราก็ต้องใส่แกลบดำก่อนนะครับอ้าวแกลบดำอยู่ไก่น้อยนะครับ เพราะว่า หมดไป เก็บร้อยไร่แล้วนะครับใส่แกลบดำไว้ก่อน นี่ครับ ใส่แกลบดำไปก่อนนะครับ ต่อมาก็ติดเครื่องครับ ติดเครื่องยนต์นะครับ โอ้ยมาพอคนวัน ออกเปิดเลยครับ ทำงานนะครับผมแม่พี่น้องครับ นี่เก็บดำอยู่ไหนครับอยู่นะครับแต่ผมอยู่ใกล้อยู่นะครับ นี่ครับปลาดูเศษขยะนะครับที่ ร่อนแกบดำไว้ตะกี้นะครับนี่ครับเป็นเศษหินเศษทรายเศษ ใบไม้เศษอย่างต่างๆนะครับเราก็จะได้แกบดำบริสุทธิ์จีนะครับ นะครับแกบดำบริสุทธิ์ เพื่อจะใส่ถาดเพาะกล้าเข้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ผู้ทุกคนนะครับที่คอยติดตามคลิปของผมเนี่ยครับ จะได้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจจิมนะครับ นะครับแกบดำก็อยู่ไกลครับนี่ครับ ตอนแรกก็อยู่ใกล้นี่นะครับ ใจไปใจไปปุ่นนะครับต้องใจกระมังนี่ครับใส่แล้วยกมานะครับอย่างที่ผมเนี่ยให้พอตะกี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะเคาะออกมาครับเคาะเคาะออกมาทางนอกนี่นะครับ แล้วก็เอาใส่ถาดพอก็เข้านะครับถาดพอก็เข้าก่อนนะครับ ใจไปใจไปแล้วก็บ่ได้ เอาออกนะครับ บ่ได้ออกจากแปลงเพาะนะครับ เพราะว่าปีนี้ น้ำบ่นักนะครับ น้าฮับจอบบ่นักแล้วก็ ผักตีในแปลงพวกกาเข้าก็บ่ได้เอาออกนะครับ ก็เลยเหลือทาพวกก็เข้าไว้ตัวนี้นะครับ นะครับสี่ไร่นี่คงจะเป็นเจ้าสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าจะเพาะแล้วก็ปลูกในวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปุ่นนะครับ เป็นข้าวดอนะครับ นะครับ ขอบคุณผมแม่พี่น้องที่ทุกคนเนอะครับ ประกาศคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ